มาเรื่องนะครับเพื่อนๆล่าสุดนะครับมิตรรักรัสเซียอันดับหนึ่งอย่างเช่นจีนนะครับทำการหยุดซื้อน้ำมันรัสเซียอย่างชั่วคราวนะฮะเกิดอะไรขึ้นหรือว่าเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดซะแล้วจีนจะทิ้งรัสเซียแล้วหรือไม่เดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับ รวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก 6 เดือนข้างหน้าอีก 3 ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมครับคุณอยู่กับช่องคิม Poverty Life ที่มาชวนคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนไปด้วยกันนะครับในเคสชวนคุยเรื่องของทางรัสเซียครับที่โดนแบนโดนคว่ำบาตรบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่ไป2ที่นะครับซึ่งเป็นการยกระดับการคว่ำบาตรการแบนของทางสหรัฐอเมริกาต่อรัสเซียนั่นเองแล้วก็ลุกลามไปยังถึงคนที่ซื้อขายน้ำมันของ2บริษัทนี้ด้วยนะครับจะโดนสิ่งที่เรียกว่า secondary sanction นะครับคือการคว่ำบาตรเป็นขั้นที่2นั่นเองฟังดูรู้สึกว่ารัสเซียเองก็โดนแบนบ่อยอยู่แล้วคงไม่รู้สึกอะไรหรอกมั้งนะครับแต่ว่ามีข่าวล่าสุดนะครับก็คือจีนทำการเลิกซื้อน้ำมันรัสเซียครับซึ่งสิ่งนี้เนี่ยก็ถูกตั้งคำถามว่าวันนี้จีนที่เป็นมิตรแท้เนี่ยนะครับกับหักหลังเพื่อนรักอย่างรัสเซียได้หรือเปล่าและไหนบอกว่าเป็นเพื่อนรักไร้ขีดจำกัดมิตรภาพไม่มีวันสูญสิ้นไงทำไมถึงทำแบบนี้เดี๋ยวคิดเล่าให้ฟังครับตอนถึงจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้กันก่อนนะครับเรื่องนี้จากอเมริกานะครับใช้มาตรการที่เรียกว่าเฉียบขาดที่สุดก็ว่าได้นะครับโดยการพุ่งเป้าหมายไปยังเส้นเลือดใหญ่ทางการเงินของทางเครมลินหรือของรัสเซียนั่นเองครับโดยการคว่ำบาตรบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่นะครับทั้ง2บริษัทเลยนะนั่นแก่ Rosneft และก็ Lukoil นะครับเพราะว่านี่คือ2ท่อนนั่นเองใหญ่ในการ funding ตัวสงครามที่เกิดขึ้นในยูเครนนั่นเองก็กะว่าถ้า2อันนี้พังไปแล้วเนี่ยนะครับยูเครนก็คงสงบแล้วทีแต่ที่เนี่ยพอระเบิดลงไปตุ้มหนึ่งถูกไหมครับเกิดแรงสั่นสะเทือนทั่วเอเชียเลยก็ว่าได้ครับบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่ของรัฐบาลจีนนะครับอย่างเช่น PetroChina Sinopec นะครับ CNOOC นะแล้วก็เชนหัวออยครับได้ออกมาประกาศว่าพวกเขานะครับจะทำการระงับการซื้อน้ำมันดิบรัสเซียที่ขนส่งทางเรืออย่างน้อยเนี่ยก็ระยะสั้นนะครับทันทีที่การคว่ำบาตรของอเมริกาเนี่ยมีผลครับก็เรียกว่าจีนเนี่ยรับลูกเลยนะครับอเมริกาแบนมาจีนก็ทันทีครับทำตามคำสั่งทันทีทำไมว่าง่ายเกินป่ะเนี่ยทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าจีนเนี่ยคือลูกค้าอันดับหนึ่งของรัสเซียตลอดกาลเลยก็ว่าได้นะครับในปี 2024 นี่นะครับรัสเซียส่งน้ำมันไปจีนถึง 2.2 ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับโดยการซื้อทางเรือนะที่เป็นสัดส่วนประมาณ 1.4 ล้านบาร์เรลต่อวันครับนั่นหมายความว่าเกินครึ่งนึงครับจะส่งทางเรือฮะด้านการที่บริษัทของรัฐบาลจีนหยุดซื้อน้ำมันกระทันหันแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากๆนะครับไม่เพียงแค่นั้นนะครับอินเดียเองก็เป็นหนึ่งในผู้ซื้อรายใหญ่เช่นเดียวกันนะครับเคยนำเข้าประมาณ 1.2 ถึง 1.8 ล้านบาร์เรลต่อวันก็แสดงสัญญาณว่าจะลดการนำเข้าลงอย่างมหาศาลเช่นเดียวกันครับนั่นหมายความว่าไม่ใช่แค่จีนที่จะต้อง ทิ้งรัสเซียนะครับอินเดียเองก็หน่วยจะต้องทิ้งรัสเซียด้วยเช่นเดียวกันครับและถ้าหากรวมลูกค้า2รายนี้นะครับที่ซื้อน้ำมันดิบรัสเซียทางเรือนะรวมกันถึง 90% ครับพอ2เจ้านี้นะครับมีสัญญาณว่าจะไม่ซื้อต่อนะครับราคาน้ำมันดิบเบรนท์เนี่ยนะพุ่งขึ้นทันที 5% ครับทันทีข่าวการรับการซื้อของจีนกับอินเดียออกมาทันทีนะครับเพราะคนกังวลว่ามันก็อาจจะเกิด shortage นะครับการขาดแคลนที่น้ำมันของรัสเซียถูกจำกัดไปนั่นเองครับและนี่คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับคุณปูตินเลยก็ว่าได้นะครับเพราะไม่ใช่แค่ถูกอเมริกาคว่ำบาตร sanction นะแต่เป็นการถูกเพื่อนรักทางการเงินเนี่ยตัดสินใจหันหลังหนีให้พวกเขาด้วยเพราะว่ากลัวติดร่างแหไปครับขนาดว่าทำไมครับจีนเนี่ยถึงต้องยอมถอยเร็วขนาดนั้นทั้งที่จีนกับรัสเซียเองเนี่ยก็เป็นมิตรภาพที่ไร้ขีดจำกัดแล้วก็พูดถึงความสัมพันธ์ที่ดีเยี่ยมอยู่ตลอดเวลาคำตอบเนี่ยอยู่ที่คำว่า secondary sanction นะครับหรือการคว่ำบาตรรอบสองนั่นเองครับเพื่อนๆครับ secondary sanction เนี่ยนะครับมันเป็นอาวุธที่ทรงพลังมากๆนะอเมริกาเนี่ยไม่ได้ขู่นะครับแค่ห้ามสหรัฐอเมริกาค้าขายกับทาง Rosneft หรือว่าตัว Lukoil นะครับแต่จะขู่ว่าถ้าใครก็ตามนะครับทำธุรกิจกับทาง Rosneft หรือ Lukoil นะครับอาจจะต้องถูกตัดออกจากระบบการเงินที่ใช้สกุลเงินดอลลาร์ครับคุณต้องเข้าใจกันว่าสัญญาใหญ่อย่างเช่นชิโนเปกเปโตรไชน่าเนี่ยนะครับเขาเนี่ยทำการค้าขายกับคนทั้งโลกครับเขามีรายได้เป็นแสนล้านดอลลาร์ต่อปีครับการถูกตัดออกจากระบบดอลลาร์แม้แต่แค่วันเดียวเนี่ยนะครับทำให้ธุรกิจของเขาเนี่ยเสียหายชักชะงันแล้วก็กระทบอย่างรุนแรงครับแต่นะครับจีนเนี่ยนำเข้านอกจากรัสเซียเพราะว่าได้ส่วนลดที่ค่อนข้างดีมากนะครับและบางทีก็ถูกกว่าที่อื่นเนี่ย5-10 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเลยทีเดียวครับแต่จีนมองแล้วว่าถ้าอันนั้นมันราคาถูกนะครับแต่มันแลกกับการโดน sanction คว่ำบาตรใช้ SWIFT ไม่ได้เนี่ยมันชะงันมากกว่าอารมณ์เหมือนการถูกตัดไฟตัดแอร์ตัดน้ำอะไรแบบนั้นเลยครับนั้นเนี่ยยอมซื้อแพงหน่อยก็ไม่เป็นไรถ้ามันยังคงไหลคงไปต่อได้นะครับซึ่งแน่นอนยังไงจีนเนี่ยก็ต้องเลือกรักษาการเข้าถึงตลาดโลกมากกว่าที่จะได้เงินกำไรมาไม่กี่ดอลลาร์ถูกต้องไหมครับแต่ต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้มันไม่จบง่ายแบบนั้นนะครับเพราะว่าตลาดน้ำมันจีนเนี่ยมีความใหญ่และก็ซับซ้อนมากๆครับ บริษัทของทางรัฐบาลจีนครับตัว Big Four เนี่ยเรียกว่าถอยทันทีนะครับก็คือบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่เนี่ยที่เราบอกกันข้างต้นนะครับ เปโตรไชน่าอะไรพวกนี้เนี่ยถอยทันทีเลยนะครับ แต่ต้องอย่าลืมว่าจีนเนี่ยมีโรงกลั่นอิสระด้วยนะครับในเขาที่เรียกว่า Teapot ครับซึ่งตัว Teapot ตัวนี้จะกลายเป็นผู้ซื้อน้ำมันหลักของทางรัสเซียแทนนะครับและส่วนใหญ่จะเป็นทางทะเลกว่า 1.4 ล้านบาร์เรลต่อวันเลยครับนั่นก็หมายความว่ายักษ์ใหญ่ของจีนเนี่ยหยุดซื้อจริงๆนะครับแต่ตัว Teapot หรือว่าตัวโรงกลั่นอิสระของจีนเนี่ยก็ยังคงนำเข้าอยู่นะครับก็ทางจัด supply chain ใหม่นำเข้าเหมือนเดิมครับถ้าถึงเป็นแบบนั้นนะครับก็คือ Teapot เนี่ยนะครับเขามีความยืดหยุ่นในการชำระเงินนะครับในสกุลทางเลือกอื่นๆเช่นการใช้สกุลเงินหยวนหรือรูเบิลแทนเงินดอลลาร์นะครับแล้วก็จีนมีการใช้สิ่งที่เรียกว่ากองเรือเงานะครับซึ่งเป็นเรือเก่าๆในการที่จะไปเอาน้ำมันเนี่ยกลับเข้ามาสู่ระบบนั่นเองครับนั่นก็จะบอกว่าการคว่ำบาตรของอเมริกานะครับต่อให้เป็นการเกิด secondary sanction ก็ตามนะครับแต่จีนก็มีช่องทางที่เรียกว่าการหลบหนีเข้าสู่โลกใต้ดินทางการเงินการคว่ำบาตรเนี่ยมันไม่ได้ปิดช่องทางทั้งหมดนะครับแต่เป็นการบังคับนะครับให้เขาเนี่ยไปอยู่ในโลกที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นซึ่งหมายความว่ารัสเซียเนี่ยยังคงขายน้ำมันได้อยู่ดีนะครับ แต่ต้องพึ่งพาระบบภายนอกดอลลาร์แล้วก็ต้องยอมขายที่มี discount ถูกไปมากกว่าเดิมอีกเยอะครับก็เป็นเรื่องของ demand supply นะครับถ้าเราจะซื้อเนี่ยแล้วมันซื้อยากขนาดนี้เนี่ยเราก็ต้องมี discount แต้มต่อต่อรองเยอะหน่อยแล้วกันนะซึ่งจีนเนี่ยนะครับถ้าน้ำมันมันถูกเนี่ยแหมมันก็ทำต่อได้ครับและรัสเซียเองก็ไม่ได้มีทางเลือกนะที่จะขายต่อคนอื่นนะครับต่อไปเนี่ยดูผลกระทบกันดีกว่าว่าปูตินเนี่ยกำลังโดนอะไรบ้างนะครับการที่จีนกับอินเดียเนี่ยลดการซื้อลงขนาดนี้นะครับก็สร้างแรงกดดันมหาศาลต่อทางรัสเซียอย่างแน่นอนครับทางด้านการเงินนะครับก็มีการคาดการณ์นะครับว่าการส่งออกลดไปถึง 15-20% เลยทีเดียวนะครับนั่นหมายถึงว่ารายได้หลักที่เอาไว้ทำสงครามกับยูเครนเนี่ยจะต้องถูกบั่นทอนอย่างรุนแรงครับสองนะครับด้านภูมิรัฐศาสตร์ครับต้องบอกความสัมพันธ์รัสเซียกับจีนเนี่ยครับมันไม่สมมาตรครับรัสเซียเป็นฝ่ายพึ่งพาจีนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับยิ่งโดนคว่ำบาตรโดน sanction เนี่ยจีนก็มีอำนาจมีแต้มต่อกับรัสเซียมากขึ้นเรื่อยๆครับแต่บอกว่าจีนเนี่ยไม่ใช่แค่เพื่อนธรรมดาครับแต่จีนเนี่ยมีอำนาจมากกว่าเพื่อนเยอะครับดังนั้นจีนมองเห็นว่ารัสเซียเนี่ยเริ่มอ่อนแอลงไปเรื่อยๆนะครับเลยใช้โอกาสตรงนี้เนี่ยสร้างอำนาจการต่อรองให้ได้ส่วนลดของน้ำมันที่เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นด้วยครับหรือบีบให้รัสเซียเนี่ยทำตามยุทธศาสตร์ที่จีนเป็นคนคิดจีนเป็นคนวางครับจีนเนี่ยใช้ความไม่สมมาตรตรงนี้นะครับในการที่จะส่งเสริมสถานะของตัวเองนะครับให้กลายเป็นพี่ใหญ่ในภูมิภาคตรงนี้นั่นเองครับและสิ่งที่น่ากังวลก็คือว่าเมื่อผู้ซื้อรายใหญ่อย่างเช่นจีนอินเดียนะครับทำการหยุดซื้อทันทีครับรัสเซียเนี่ยจำเป็นต้องลดการผลิตลงนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยไม่มีที่เก็บนะครับการลดการผลิตเนี่ยพอมันลดเนี่ยนะครับจะเพิ่มเข้ามาใหม่มันก็ค่อนข้างยากและสร้างความเสียหายต่อโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของรัสเซียในระยะยาวครับนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของรายได้ที่ลดลงนะครับแต่เป็นความเสี่ยงด้านศักยภาพในการผลิตน้ำมันนะในอนาคตของทางรัสเซียครับดังนั้นนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยการถอยของจีนครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นชัยชนะยุทธศาสตร์สำคัญของอเมริกานะครับช่วงที่สงครามยูเครนยืดเยื้อแบบนี้ถือว่าอเมริกาเนี่ยได้เดินเกมที่ค่อนข้าง ตรงเป้าตรงประเด็นมันยังแสดงเห็นว่าดอลลาร์เนี่ยจะเป็นอาวุธที่ร้ายแรงนะครับ และเป็นเครื่องมือที่ค่อนข้างทรงพลังมากๆในการที่จะบังคับให้ประเทศอย่างเช่นรัสเซียเนี่ยหรือคู่แข่งอย่างเช่นจีนนะครับต้องยอมทำตามครับหรืออีกมุมหนึ่งก็บ่งบอกว่าการใช้ดอลลาร์เป็นอาวุธแบบนี้นะครับคนอื่นก็ค่อนข้างเกรงกลัวครับและก็ต้องการหาทางเลือกทางออกที่ลดการพึ่งพาดอลลาร์มากยิ่งขึ้นเพื่อให้การต่อรองพวกเขาเนี่ยเติบโตยิ่งขึ้นด้วยครับและการที่จีนยอมวันนี้ครับก็ตอกย้ำว่าผลประโยชน์ทางด้านการค้าและเศรษฐกิจของตัวเองนะครับสำคัญกว่าช่วยรัสเซียช่วยปูตินอย่างไม่มีเงื่อนไขครับนั่นตอกย้ำว่าความสัมพันธ์ของเขาความเป็นมิตรของเขานั้นมีข้อจำกัดนั่นเองและส่วนคนที่ประโยชน์ทางอ้อมอย่างเต็มๆก็คือพันธมิตรของอเมริกาครับอย่างเช่นกลุ่มตะวันออกกลางนั่นเองนะครับเช่นซาอุดิอาระเบียและก็ UAE ครับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับซึ่งกลุ่มโอเปกตรงนี้ก็พร้อมจะผลิตน้ำมันเพิ่มยิ่งขึ้นนะครับทดแทนน้ำมันของรัสเซียที่ขาดหายไปในตลาดโลกครับและแน่นอนว่าจีนเองก็ต้องหันไปซื้อน้ำมันของพวกนี้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับเพื่อลดความเสี่ยงจากการคว่ำบาตรนั่นเองและนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับมาสรุปคลิปนี้กันดีกว่าคุณรับความรู้อะไรบ้างครับในคลิปชวนคุยนะครับเรื่องของอเมริกาครับคว่ำบาตรอย่างหนักต่อรัสเซียนะครับโดยมุ่งเน้นไปยัง2บริษัทยักษ์ใหญ่เช่น Rosneft แล้วก็ตัว Lukoil ครับไม่พอนะครับคว่ำบาตรไปถึงบริษัทที่ซื้อน้ำมันของพวกเขาด้วย ซึ่งจีนกับอินเดียเนี่ยโดนเต็มๆครับพอมาตรการออกปุ๊บเนี่ยครับจีนเนี่ยบริษัทยักษ์ใหญ่ของจีน4บริษัทครับทำการหยุดคำสั่งซื้อนะครับจากทางรัสเซียเนี่ยชั่วคราวครับอินเดียเองก็หยุดด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็เลยถูกตั้งคำถามว่าจริงๆแล้วรัสเซียเนี่ยนะครับถูกทิ้งหรือเปล่าแล้วทำไมจีนถึงไม่ช่วยรัสเซียเลยนะครับก็ต้องบอกว่าบริษัทยักษ์ใหญ่ของจีนเนี่ยนะมีการซื้อขายเป็นสกุลดอลลาร์ค่อนข้างเยอะครับขายไปหลายประเทศครับดังนั้นเนี่ยถ้าถูกแบนถูกบีบไม่ให้ใช้ระบบดอลลาร์จริงๆเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าเสียหายหลายแสนครับดังนั้นเนี่ยการซื้อน้ำมันราคาถูกไม่กี่ดอลลาร์เนี่ยแลกกับการถูก shutdown ถูกปิดระบบเนี่ยไม่คุ้มเลยนะครับแต่จีนเองก็มีช่องทางเลือกนะครับก็คือช่องทางที่เป็นคลังน้ำมันซึ่งพวกนี้เนี่ยซื้อน้ำมันจากรัสเซียได้เหมือนเดิมครับเพียงแต่ว่าจะมีความซับซ้อนของระบบมากขึ้นหน่อยและพวกคลังน้ำมันเนี่ยนะครับเขาซื้อขายผ่านสกุลเงินอื่นอยู่แล้วแต่ก็ตามนะครับการที่รัสเซียตัวแบบนี้เนี่ยก็เรียกว่าเขามีแต้มต่อน้อยลงไปเรื่อยๆหนึ่งก็คือเรื่องของกำลังการผลิตที่เหลือมาเนี่ยก็ต้องหยุดผลิตนะครับไม่งั้นเนี่ยน้ำมันล้นครับพอหยุดปุ๊บทำให้ศักยภาพเขาเนี่ยลดลงไปด้วยครับไม่พอนะครับรัสเซียต้องพึ่งพาจีนมากยิ่งขึ้นปกติเนี่ยก็ต้องพึ่งพาเยอะอยู่แล้วนะครับความสัมพันธ์เนี่ยแบบจีนขี่หัวเต็มๆแต่วันนี้เนี่ยจีนเหมือนจะขี่หัวหนักกว่าเดิมอีกนะครับแต่สุดท้ายนะครับคนที่ได้ชัยชนะครั้งนี้ไปเนี่ยก็ต้องตกให้เป็นพันธมิตรของทางอเมริกาในตะวันออกกลางนะครับเช่นซาอุดิอาระเบียแล้วก็ UAE ครับเพราะว่าจีนเองก็ต้องซื้อที่นี่เพิ่มยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ผลิตน้ำมันได้มากขึ้นทดแทนการหายไปของทางรัสเซียครับเรียกว่าโลกในช่องซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับและเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นว่ากันบ้างคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะครับและถ้าใครอยากฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกนะครับอยากจะฟังเรื่องของการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยผมมีสัมมนาชื่อว่ามั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินสำหรับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงเป็นสัมมนาอสังหาสด2วันรุ่นล่าสุดรุ่น30นะครับเรียนวันที่ 22-23 พฤศจิกายนใครสนใจแบบค่าเช่ามั่นคงถือยาวนานราคาเติบโตขึ้นใช้เครดิตกู้เงินได้แอดมาที่ Line @KimPropertyLine นะครับแคปหน้าจอนี้มานะครับแล้วก็ขอโปรขอส่วนลดกันได้วันนี้ขอบคุณทุกคนนะส่วนทางนี้ถือไว้ก่อนก่อนจากคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้างคอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่าข้อได้เหมาะคน4ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดีแต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไรและข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ @KimPropertyLife นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
I met you in the summer when you left it was cold.